อ่านนิยายรักเรื่อง The Misty Song เพลง รัก เพื่อน ให้เสียงโดยฝนไหม้ เนื้อเรื่องโดยฝนไหม้ บทที่ สามสิบเอ็ด ข่าวดี เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ พูลวิลล่าส่วนตัวขนาดใหญ่ของโรงแรมอามิสโตโซ ป่าตองบีช ภายในวิลล่าแห่งนี้มีห้องนอนสามห้องนอนใหญ่ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดกลางที่สามารถมองเห็นวิวของชายหาดป่าตองได้อย่างชัดเจน ในขณะนี้มีผู้ชายสี่คนอยู่ในชุดเสื้อคลุมอาบน้ำสีเทา นั่งอยู่ตรงบริเวณโต๊ะอาหารของห้องโถงใหญ่ในวิลล่าแห่งนี้ ทุกคนมีสภาพสะบักสะบอมไม่ต่างกัน แต่ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่หลับอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตายแล้วหรือเปล่า หยิบพริกไทยให้เราหน่อยดิ ผมพูดกับเป้ และนี่เป็นคำพูดเดียวที่เราได้ยินในเช้านี้ เพราะพวกเราทุกคนยังดูอ่อนเพลียและปวดบาดแผล รอยฟกช้ำต่างๆ ที่มีอยู่บนร่างกายของพวกเรา จึงไม่ค่อยมีใครอยากคุยอะไรกันมากนัก โอ้ย เสียงของบูมโอดโอยเดินออกมาจากห้องนอนด้วยสภาพเดียวกันกับเมื่อคืนเป๊ะ หิว บูมพูดอย่างอิดโรย นิ่งก็หลับ พอขยับก็จะแดกเลยนะมึง ป๋องพูด เมื่อคืนกูดื่มไปเยอะมากเลยเลยเนี่ย บูมพูดด้วยท่าทีเหลอหลา เหมือนกับตัวเองลืมไปแล้วว่าเมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ช่างมันเถอะ เป้พูดและจิบกาแฟร้อนๆในมือ อ้าว ดุก นิ้วมึงเป็นอะไรวะ บูมถามและรู้สึกตกใจนิดหน่อย ใส่เฝือกขนาดนี้ ก็หักสิวะ ผมตอบ หนักขนาดนั้นเลยเหรอ บูมพูดพึมพำ มึงเลิกบ่นแล้วไปสั่งอาหารเถอะไป หนึ่งพูดด้วยเสียงที่เริ่มรำคาญบูม สั่งตรงไหนอะ บูมถาม ก็ที่พี่บัตเลอร์ที่ยืนอยู่นั่นไง ผมบอก หืม บูมทำหน้างง และหันกลับไปมองด้านหลังของตัวเอง แหก บูมตกใจเสียงดัง ทำเอาทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นสะดุ้งไปตามๆกัน เมื่อกี้กูไม่เห็นว่ามีคนยืนอยู่ บูมพูด พวกเราสี่คนที่เหลือนั่งกินกันต่อ โดยที่ไม่มีใครสนใจอะไรบูมอีกแล้ว เฮ้ย พวกเรารู้สึกแค่นี้แหละ เวลาเที่ยงตรง ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามสไตล์ของตัวเอง ป๋องกับหนึ่ง นั่งเล่นเกม PlayStation ไฟว์ กันอย่างเมามัน บูมเองก็นอนหลับอยู่ที่โซฟา ส่วนผมก็ปลีกตัวออกมานั่งแช่อยู่ในอ่างจากุชชี่ขนาดสำหรับหกคน ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำ ยังเจ็บอยู่ไหม เปที่นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเดินเข้ามาหาผมพร้อมกับซิกแพคอันสวยงามของเขา เนี่ยเหรอ ผมชูมือซ้ายที่นิ้วหักขึ้น หมายถึงทั้งตัวนั่นแหละ เป้ถามต่อและเดินมานั่งข้างๆผมในอ่าง ที่ตั้งเยอะแยะมานั่งข้างเราทำไมเนี่ย ผมถามแกมหยอก อะไร กลัวโดนเราตุ๋ยเหรอ เป้พูดแซว อย่าพูดงี้ดิวะ ผมตอบกลับและเริ่มรู้สึกกลัวเป้ขึ้นมา ไอ้บ้า เป้พูดและขำกับท่าทางของผม ก็แค่อยากคุยด้วยนิดหน่อย คุย ผมหันไปมองเป้ด้วยหน้าตาที่สงสัย อืม ก็เรื่องเมื่อคืนนั่นแหละ เป้เริ่มพูดต่อ เป็นยังไงล่ะ เราบอกแล้วใช่ไหม ถ้าไปยุ่งกับแฟนมันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นี่เป้เห็นหมดเลยเหรอ ผมพูดด้วยความรู้สึกแปลกใจ ก็ใช่ดิ ไม่งั้นพวกเราจะตามไปช่วยทันเหรอ แล้วทุกคนก็เห็นหมดเลยเหรอ ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเรา เป้ตอบและหันมามองผมด้วยสายตากวนๆ <laughs> ผมหัวเราะแห้ง ขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนอีกแล้ว ไม่ต้องขอโทษแล้ว เราเบื่อ เป้พูดและหลับตาลงเพื่อผ่อนคลายร่างกาย เฮ้ย โกรธกันอีกแล้วปะเนี่ย เปล่า เป้ตอบ อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ นี่พูดจริงๆ ไม่ได้ประชด เย้ ผมไม่ทันได้ตอบอะไรเป้ออกไป อยู่ๆก็ได้ยินเสียงตะโกนของหนึ่ง ป๋องและบูม ดังลั่นมาจากห้องโถงใหญ่ที่พวกนั้นนั่งเล่นเกมกันอยู่ เฮ้ย เป้สะดุ้งขึ้นจากภวังค์ของตัวเองจนน้ำกระจาย เสียงอะไรอ่ะ จะเสียงอะไรล่ะ ก็ไอ้สามตัวนั่นเล่นเกมกันไง ผมตอบเป้และส่ายหน้า ตกใจหมด เป้เอามือจับที่หน้าอกซ้ายของตัวเอง ดีใจกันยังกระถูกหวย ไม่นานนักเสียงฝีเท้าของทั้งสามคนก็วิ่งออกมาหาพวกเรา พวกมึง บูมเรียกผมกับเป้ และทั้งสามคนก็ทำหน้าตาตื่นเต้นกันแบบสุดๆ คืองี้นะ ทั้งสามคนแย่งกันพูดจนทำให้ผมกับเป้ฟังไม่รู้เรื่อง ใจเย็นๆ ค่อยๆพูด เป้พยายามเตือนสติแต่ก็ไม่เป็นผล ทีละคนสิโว้ย ผมตะคอกใส่ ทั้งสามคนเงียบกริบ เพราะว่ากลายเป็นพวกมันตกใจเสียงตะโกนของผม ก่อนที่บูมจะค่อยๆพูดออกมาว่า คือ พี่หยองโทรมาบอกว่า พวกเราถูกเลือกให้เล่นในงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวคืนสุดท้าย ผมหันไปมองหน้าเป้ที่กำลังจ้องไปที่บูม ซึ่งตอนนี้เป้ได้นิ่งไปแล้ว มึงพูดว่าไงนะ พี่หยองโทรมา บอกว่าพวกเราถูกเลือกให้เล่นในงานเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวคืนสุดท้าย บูมพูดทวนประโยคเดิม ว่าไงนะ ผมถามซ้ำอีก พี่หยองโทรมา บอกว่าพวกเราพอแล้วโว้ย ดีใจได้แล้ว เป้หันมาพูดกับผม ก่อนที่บูมจะพูดทวนเป็นรอบที่สามจบ เย้ พวกเราทั้งห้าคนแหกปากดีใจกันอีกครั้ง แบบที่แต่ละคนลืมไปเลยว่ามีแผลติดตัวกันอยู่ เพราะว่านี่มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ มันคือโอกาสที่พวกเรารอคอย โอกาสที่เราจะได้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับ การได้เล่นในงานใหญ่แบบนี้ จะทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาสู่วงเราอย่างแน่นอน แบบนี้ต้องฉลอง ป๋องเสนอแผนการ บาร์บีคิวไหม จัดที่นี่แหละ ผมพร้อมสนองทันที ตามนั้นเลย เดี๋ยวกูกับบูมไปรับสองสาวมาก่อน หนึ่งพูด ได้ได้ งั้นพวกเราอยู่เตรียมของกันที่นี่ เป้บอก กูจะชวนพี่หยองมาด้วยนะ บูมพูดขึ้น เออ งั้นกูชวนน้องหมอกมาด้วยได้ไหม เพื่อนๆที่น่ารักของผมทั้งสี่คนหันมามองหน้าผมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ก่อนที่จะตะโกนใส่หน้าของผมกันอย่างพร้อมเพรียงว่า ไม่ได้โว้ย
ไม่ได้โว้ย
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผมกำลังยืนเตรียมไฟสำหรับเตาบาร์บีคิวอยู่ตรงลานโล่งๆนอกวิลล่า ส่วนเป้กำลังจัดการเครื่องเสียงให้เข้าที่เข้าทาง หนึ่งและป๋องง่วนอยู่กับการพยายามทำอาหารด้วยตัวเอง ทั้งๆที่เราก็สามารถสั่งจากห้องอาหารของโรงแรมได้ ส่วนบูมนั้นก็นั่งให้เจ้าหน้าที่พยาบาลของโรงแรมเปลี่ยนผ้าพันแผลให้อยู่ในตอนนี้ สองสาวริบบิ้นและธัญญายังไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะทั้งสองคนบอกว่าจะมากันเอง หนึ่งกับบูมเลยไม่ต้องออกไปรับทั้งคู่มา แน่นอนว่าพี่หยองเองก็เช่นเดียวกัน เสียงกริ่งของวิลล่าดังขึ้น พวกมึง ใครก็ได้ไปเปิดประตูหน่อย ผมตะโกนบอกหนึ่งและป๋องที่อยู่ในครัว ซึ่งจะอยู่ใกล้กับประตูทางเข้ามากที่สุด เพราะเราต้องการจัดปาร์ตี้ส่วนตัว ผมจึงให้พี่ๆบัตเลอร์ที่คอยดูแลพวกเรานั้นกลับไปก่อน เชิญครับ ป๋องวิ่งไปเปิดประตูและทำท่าทางต้อนรับเป็นอย่างดี สามสาวที่เดินเข้ามาภายในวิลล่าของเรานั้น แต่งตัวสวยกันทุกคนเลย เอ๊ะ สามสาวเหรอ มันต้องสองสาวไม่ใช่เหรอ ผมเริ่มขยี้ตาของตัวเอง และมองไปที่หน้าประตูอีกครั้ง และแน่นอนว่าผมได้เห็นริบบิ้นกับธัญญา แต่คนที่เดินตามพวกเขามานั้นก็คือน้องหมอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ทั้งสามสาวเริ่มทักทายพวกเรา ป๋องที่เป็นคนเปิดประตู เริ่มจ้องมาที่ผมแบบตาไม่กระพริบ ก่อนที่จะพูดกับผมว่าเซอร์ไพรส์ไหมล่ะมึง ไม่ต้องตกใจ หนูเป็นคนลากยายหมอกมาเองแหละ ธัญญาพูด และลากแขนน้องหมอกให้เข้ามายืนใกล้ๆ เช- เชิญเลยจ้ะ ผมทิ้งทุกอย่างที่ตัวเองกำลังทำอยู่ แล้วรีบเดินออกมารับน้องหมอกทันที อะไรเนี่ย เสียงของริบบิ้นอุทานออกมาดังลั่นด้วยความตกใจ เมื่อได้เห็นว่าบูมมีผ้าพันแผลอยู่รอบหัว ธัญญาเองก็รีบไปดูรอยแผลบนหน้าของหนึ่ง ก่อนที่ทั้งสองสาวจะกวาดสายตามองพวกเราทุกคน แล้วก็ถามขึ้นพร้อมกันว่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมรีบเอามือไขว้หลังตัวเองทันที เพื่อปกปิดมือซ้ายที่ใส่เฝือกเอาไว้อยู่ เอาล่ะสิ ใครจะเป็นคนอธิบายล่ะทีนี้ เพราะทั้งบูมและหนึ่งต่างก็เงียบและหลบสายตาแฟนของทั้งคู่อยู่ ส่วนเป้กับป๋องก็ไม่ต้องพูดถึง แจ้นหนีปัญหานี้ด้วยการออกไปเดินชมวิวทะเลหน้าสระว่ายน้ำ ทั้งๆที่พวกมันก็ดูมาทั้งวันแล้ว เอ่อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีอะไรเหรอคะ น้องหมอกพูด และจ้องมองรอยช้ำบนใบหน้าของผม ก่อนที่จะดึงมือที่ผมไขว้เอาไว้ด้านหลังอยู่ออกมา แล้วนี่อะไรคะ เฝือกไงครับ <laughs> ผมพูดออกไปแบบคนที่จนปัญญาจริงๆแล้ว ไม่ตลกค่ะ น้องหมอกเริ่มดุใส่ผม รู้ไหมว่าเป็นห่วง ผมยืนแข็งทื่อตะลึงงัน เมื่อได้ยินคำว่าเป็นห่วงที่น้องหมอกพูดออกมา แม้กระทั่งชายหนุ่มกับหญิงสาวอีกสองคู่ที่โวยวายกันอยู่ ก็ถึงกับเงียบและหันมามองน้องหมอก เพราะอึ้งกับสิ่งที่เธอพูดออกมาเหมือนกัน เมื่อน้องหมอกถูกจ้องมองมากเกินไป จึงเริ่มมีอาการเลิกลัก เพราะตอนนี้เธอเหมือนจะนึกขึ้นได้แล้วว่าหลุดพูดอะไรออกมา คือหมอกหมายถึงพี่ริบบิ้นกับธัญญากำลังเป็นห่วงทุกคนอยู่นะ น้องหมอกพยายามแก้ตัว ซึ่งฟังไม่ขึ้นเอาซะเลย งั้นเหรอครับ ผมพูดแซวน้องหมอก นี่แน่ น้องหมอกใช้นิ้วของเธอดีดไปที่เฝือกอ่อนของผมเบาๆเพื่อเป็นการเอาคืน โอ๊ย พี่เจ็บนะ สมน้ำหน้า น้องหมอกพูดและแลบลิ้นใส่ผม เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแบบงงๆ พวกเราทุกคนก็เริ่มกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้ง ในการจัดเตรียมข้าวของอาหารและเครื่องดื่มสำหรับปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้ ตกลงจะเล่าให้ฟังได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น ริบบิ้นถามเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ใช่ เล่ามาเลย ธัญญาพูดจี้ให้หนึ่งเล่าเช่นกัน เขาไม่รู้เรื่อง เขาเมา บูมตอบ เจงต้องไปถามอีหนึ่งโน่น พวกเราไม่รู้จริงๆว่าบูมมันจำรายละเอียดเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ หรือมันแค่พยายามเอาตัวรอดจากฝ่ามือพิฆาตของริบบิ้นกันแน่ มึงนี่ หนึ่งกำลังจะด่าบูม หนึ่ง ริบบิ้นหันไปเรียกหนึ่งบ้าง เล่ามา เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอง ป๋องพูดโพล่งขึ้นมา ในขณะที่กำลังเดินออกมาจากวิลล่าพร้อมกับเป้ และเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ทุกคนได้ฟังอย่างละเอียดยิบ ดุกมันต่อยหน้าไอ้โจ้ซะหงายเงิบ เลือดท่วมหน้าไปเลย <laughs> ป๋องเล่าเรื่องราวจนถึงตอนนี้อย่างสนุกสนาน แต่ก็ไม่ทันได้เล่าต่อ เพราะว่ามีเสียงคนคนหนึ่งแทรกขึ้นมา แล้วพี่โจ้เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ น้องหมอกที่ยืนช่วยผมย่างบาร์บีคิวอยู่ถึงกับชะงักเมื่อได้ยินเรื่องนี้ และรีบถามแทรกทันทีด้วยความเป็นห่วงไอ้โจ้ คงไม่เป็นอะไรมากหรอกครับ ก็แค่เลือดกำเดาน่ะ ผมตอบคำถามนี้แทนป๋อง พี่ขอโทษนะ ที่ทำร้ายแฟนของน้องหมอก หลังจากคำพูดของผม น้องหมอกหันมามองผมด้วยสีหน้าที่มีความกระอักกระอ่วนในใจ เหมือนจะทำตัวไม่ถูกกับเรื่องที่เพิ่งได้ยินไป และเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่ป๋องเล่าเรื่องราวจนจบ ปาร์ตี้ก็กำลังจะเริ่มเมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมเรียบร้อยหมดแล้ว ยกเว้นผมกับน้องหมอก ที่มีอาการซึมไปอย่างเห็นได้ชัด เพลงที่เปิดคลออยู่ถูกเปิดให้เสียงดังขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณเริ่มงานปาร์ตี้อย่างเป็นทางการ เป้เป็นคนที่เร่งเสียงเพลงขึ้น และกำลังเดินกลับเข้ามาในวงปาร์ตี้ของพวกเรา ที่นั่งอยู่บริเวณโต๊ะริมสระว่ายน้ำ จะซึมอะไรนักหนา นี่อยู่ในปาร์ตี้นะ เป้พูดและยื่นเครื่องดื่มสีทองมีฟองเยอะๆให้กับผม ก่อนที่จะยื่น soft drink อีกขวดให้กับน้องหมอก ขอบคุณค่ะ น้องหมอกพูดขอบคุณและรับเครื่องดื่มมา นั่นสินะ พวกเรากำลังเลี้ยงฉลองความสำเร็จที่กำลังจะได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่อยู่นะ ผมจะซึมไปทำไมกัน ผมกระดกเครื่องดื่มที่อยู่ในมือจนหมดขวด จากนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปหยิบเครื่องดื่มที่อยู่ในกล่องน้ำแข็งมาเพิ่ม เสียงกริ่งประตูของวิลล่าดังขึ้นอีกครั้ง เดี๋ยวกูไปเปิดเอง ผมหันไปบอกเพื่อนๆ อ้าว พี่หยองหวัดดีครับ ผมทักทายพี่หยองที่เพิ่งจะมาถึง เออหวัดดี พี่หยองทักตอบ ผมกับพี่หยองเริ่มพูดคุยกันระหว่างทางที่กำลังเดินไปยังจุดที่ปาร์ตี้กันอยู่ มาช้าจังเลยนะพี่ แล้วคนอื่นล่ะอยู่ไหน พี่หยองถามกลับด้วยสีหน้าเคร่งเครียด อยู่ริมสระครับ ตอนนี้เริ่มปาร์ตี้กันไปแล้ว ผมตอบและเริ่มรู้สึกแปลกๆกับท่าทีตึงเครียดของพี่หยอง มาเลยพี่ เพิ่งเริ่ม ป๋องพูดเมื่อเห็นผมและพี่หยองเดินเข้ามา พวกมึงทุกคนไปสร้างเรื่องอะไรกันเอาไว้ จู่ๆพี่หยองก็ตะคอกใส่พวกเราเสียงดังลั่น มีอะไรเหรอพี่ ผมที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับสะดุ้งเฮือก เอ็งก็ไปยืนกองรวมกันตรงนู้นเลย พี่หยองหันมาพูดกับผม ตกลงมีเรื่องอะไรครับพี่ บูมเลิกการออดอ้อนริบบิ้นที่ตัวเองกำลังทำอยู่ และถามพี่หยองด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก็เมื่อคืนพวกมึงไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครเข้าล่ะ รู้ไหมว่ามันกลายเป็นข่าวใหญ่ไปแล้ว พวกเราโดนหาเรื่องก่อนนะพี่ หนึ่งพูดขึ้น มันไม่สำคัญหรอกว่าใครหาเรื่องก่อน เพราะข่าวที่แพร่ออกไปคือพวกวง ที อาร์ เอ็ม ก่อเรื่องทะเลาะวิวาท แถมยังเป็นในงานใหญ่ที่เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดด้วย พี่หยองเริ่มร่ายยาว เพราะกูแท้ๆ ผมที่รู้สึกเศร้าๆอยู่แล้วกับเรื่องของน้องหมอกเมื่อสักครู่ ตอนนี้ก็ยิ่งเครียดเพิ่มขึ้นเข้าไปใหญ่ เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดข่าวร้ายแรงแบบนี้ขึ้นกับวงของเรา อย่าคิดมากนะ มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราซะหน่อย เปเดินเข้ามาปลอบผม เมื่อเห็นว่าผมเริ่มโทษตัวเอง ใช่ ไม่ต้องคิดมาก พี่หยองพูด มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากหรอก เห็นไหม เปหันมายิ้มกับผม มันก็แค่วง ที อาร์ เอ็ม ถูกถอดออกจากผังการแสดงของงานประจำปีนี้ทันที ทุกคนถึงกับนิ่งและช็อกกันไปหมดกับสิ่งที่พี่หยองบอก ไม่เว้นแม้แต่น้องหมอก ริบบิ้นและธัญญา ไม่ต้องรีบอึ้ง ยังไม่จบแค่นี้ พี่หยองเริ่มพูดต่อ ที่สำคัญที่สุดคือวงที่จะได้ขึ้นเล่นแทนพวกมึงก็คือวงแมชชีนกัน ตอนนี้ผมรู้ตัวแล้วว่า ผมเป็นคนที่ทำลายความฝันของเพื่อนๆ ให้พังลงไป จบตอนแล้วนะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฝนไหม้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คุณพลาดนิยายเสียงตอนใหม่ และนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากครับ